สวัสดีค่ะ มีข่าวของคนดังมานำเสนอ พี่แจ็ค สัญญาสงกรานต์ปีหน้าเจอกันขอไปฟิตหุ่นร่างทอง เพราะเล่นน้ำต้องถอดเสื้อสาวไทยบอกเร่งเวลาไปปีหน้าเดี๋ยวนี้เลย รายการโหนกระแสวันนี้สุดเซอร์ไพรส์ เมื่อได้ เขยไทย สุดหล่ออย่างแจ็คสันหวัง แห่งวงก็อตเซเว่นมานั่งเป็นแขกรับเชิญในรายการแบบคาดไม่ถึง โดยได้เซนเมจกาผู้ประกาศข่าวสาวมาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยพิธีกรและล่ามภาษาอังกฤษด้วย โดยเปิดรายการมาพี่หน่วงถามว่ารู้หรือไม่ว่า ปกติคนที่เขามานั่งในโหนกระแสส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับคดีความเคสอาชญากรรมต่างๆ หรือคนที่ได้รับความเดือดร้อนทำเอาพี่แจ็คบอกว่า งั้นผมอาจต้องขอตัวก่อนเพราะว่าผมไม่มีเคสแบบนั้นทำให้ฮากันทั้งสตูก่อนจะบอกว่า วันนี้จะมาพูดคุยกันในหลายๆเรื่องทั้งเรื่องผลงานเรื่องส่วนตัวไปจนถึงเรื่องความช่วยเหลือที่พี่แจ็คเองก็ได้มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว โดยแจ็คสันบอกว่าไม่ค่อยอยากจะพูดถึงความสูญเสียจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว เพราะทั้งในประเทศไทยและในเมียนมาต่างก็มีผู้สูญเสียจำนวนมากความช่วยเหลือที่มอบให้นั้นก็เป็นเพียงการช่วยเหลือในฐานะเพื่อนมนุษย์ เมื่อถามถึงเรื่องอัลบั้มล่าสุด Magic Man 2 ที่ดู dark และลึกซึ้งมากๆทำไมถึงได้ dark ขนาดนั้นแจ็คสันบอกว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนตัวตนของเขาจริงๆที่คือการสะท้อนส่วนลึกของเขาออกมา ผมว่าเคยถูกหักหลังไหมพี่แจ็คบอกว่าการถูกหักหลังมันเกิดขึ้นเสมอกับทุกที่และทุกคน กับผมก็เช่นกันและถ้ามารอบหน้าผมจะพาคนที่หักหลังผมมานั่งในรายการโหนกระแสเลย เมื่อถามว่ารู้ตัวไหมว่าสาวๆไทยยกให้คุณเป็นเขยไทย พี่แจ็คบอกว่าเขินมากๆและรู้สึกได้รับเกียรติมากที่ได้ฉายานี้ และบอกว่าอยากจะมาเยือนไทยในตอนสงกรานต์มากๆแต่ตอนนี้หุ่นร่างกายยังไม่พร้อม ขอไปฟิตหุ่นก่อนเพราะเล่นสงกรานต์จะต้องถอดเสื้อขอเวลาฟิตซ้อมร่างกายให้หุ่นและร่างทองกว่านี้ สงกรานต์ปีหน้าเจอกันแน่นอนทำเอาสาวๆในคอมเมนต์แห่กันบอกว่าช่วยเร่งเวลาไปถึงสงกรานต์ปีหน้าเลยได้ไหม หล่อมากๆเลยนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ